ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูนะครับ
ค่ะวันนี้แต่งตัวเข้ากันมากเลยพี่พศขา
ใช่เอ้ยเดี๋ยวพอเราเดือนหน้าเราจัดวันที่3อ่ะ
อ๋อ
เราเปลี่ยนไปวันเอ้ยไม่ใช่เดือนหน้าเราจะไปจัดตอน 11 โมงตั้งแต่วันที่3กรกฎาคมเป็นต้นไปก็อย่าลืมรอชมกันรับประกันว่า
อ๋อ อ๋อ
กินข้าวพร้อมกันเลย
ใช่พร้อมกับเราเลย
นะ เพราะว่าเราเปลี่ยนเวลาไปเป็น
11 โมง
11 โมงถึง 11 โมงครึ่งนะครับเอ๊ะมันน่าจะมีไอ้นี่ขึ้นหน่อยไหม
ค่ะ เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็ทำบาร์โค้ดบาร์โค้ดบาร์โค้ด
พูดคุยอ่ะพี่ก้อง ไม่พูดคุยกันแล้วพวกเราเวลาเราถามอะไรไปเขาจะได้ตอบอย่างวันนี้เราจะถามว่าพี่ก้องแต่งตัวเป็นยังไงบ้างเขาก็
อุ้ย
ให้คนทางบ้านพิมพ์มาตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กติ๊ก
เราจะทำในอนาคตนี่ไง มีเริ่มวันที่ 3 เริ่มจากกรกฎาเลย
น่าจะดีวันที่ 3 เพราะอยากรู้ไง
คุยโต้ตอบได้เลยเวลาตั้งเยอะยิ่งตั้งครึ่งชั่วโมง
ไม่เพราะอยากรู้เพราะว่า พี่ก้องก่อนเข้ารายการเนี่ยพี่ก้องจะถามอยู่ทุกวันทุกวี่ทุกเวลาว่าชุดฉันเข้าไหมชุดฉันเป็นยังไงสร้อยใส่ดีไหมเอาออกไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่พวกก็สวยไหมเพราะดูกางเกงที่กางเกง
กางเกงก็เป็นเลียนแบบพี่ก้อง
พี่พรีทสวยนะ
คือยิ่งทำงานยิ่งแบบว่าไปทางพี่ก้องหมดแล้ว
นี่กางเกงนี่คนละสีกับหนูเนี่ย
ฮะ
คนหนูสีเข้มพี่สีเป็นแบบบลูคนหนู midnight blue
เหรอ แต่วันนี้พี่ก้องแต่งตัวอย่างนี้นะ เขาไอ้นี่มาแล้วเขาวิจัยกันมาแล้วว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยอยากเป็นเมียน้อย
เพราะอะไร อ้าว
เพราะพี่ก้องเป็นทหารแต่งชุดทหารมาผู้หญิงส่วนใหญ่เลยอยากเป็นเมียน้อยกันเขาวิจัยกันมาแล้วเป็นเมียน้อยพี่ก้อง
หนู ของพี่ก้อง บ้าไม่เกี่ยวกัน
นะโดยคุณสุภาวดี
จะเป็นอาชีพไหนก็มีเมียน้อยแพงนั้นน่ะ
อันนี้คุณสุภาวดีทำไมนะ
คุณสุภาวดีมนัสปิยเลิศมหาบัณฑิตคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นคนทำวิจัยไว้เรื่องเมียน้อยกระบวนการตัดสินใจและปรับตัวเขาบอกงี้เขาทำวิจัยว่าทำไมผู้หญิงแบบนี้อยากเป็นเมียน้อย เพราะรู้ไหมทำไมอยากเป็นเมียน้อยสมัยนี้
เพราะบอกว่าสังคมไม่ส่วนใหญ่คนที่เป็นเมียน้อยเนี่ยสังคมจะตีตาว่าผู้หญิงไม่ดีเป็นผู้หญิงไม่ดีไร้ยางอายหาผัวไม่ได้
หาผัวไม่ได้หรือ หาผัวไม่ได้หรือไง
ถึงมาแย่งผัวชาวบ้าน ก็หาไม่ได้เสกกูถึงแย่งถูกต้องไหม
พี่เขาต้องหาได้
คือจริงๆอะนะ ฮะ
เขาต้องหาได้สิคนถึงมาจีบเขาอะ
ผู้ชายนั้นถึงว่าชอบไงนี่ไงเพราะเราเนี่ยสังคมเรามีเรื่องข่าวเมียน้อยมีมือที่3มือที่8มือที่9เยอะมาก
เขาบอก งานวิจัยที่ได้นะบอกถึงเงื่อนไขสำคัญของการเป็นเมียน้อยนะนั่นก็คือความผูกพันทางอารมณ์อารมณ์อะไร
จ้ะ อารมณ์ทางเพศ
ก็อาจจะรักก็ได้ อาจจะรักก็ได้รักแบบผูกพัน
ไม่ใช่พอผู้ชายเนี่ยเขาก็อยู่กับอันนี้เราพูดกันแบบมนุษย์คนธรรมดานะผู้ชายเนี่ยพอเรามีเมียเราก็อยู่กับเมียเราทุกวันเช้าเจอเย็นเจอเช้าเจอเย็นเจอนอนมาตื่นเช้ามาเจอ
เป็นเมียน้อยล่ะ
เมียน้อยนานๆเจอแล้วแอบไปกินข้าวมันตื่นเต้น
แอบเจอมันตื่นเต้น แอบไปกินมันตื่นเต้นคนเราแอบไปกินมันตื่นเต้นไง
แต่เราไม่ได้สนับสนุนนะแต่เขาวิจัยออกมานะจนกลายเป็นความผูกพันทางใจ แอบคุยกันมีความสุขแอบตอบไลน์แอบอะไรอย่างเงี้ยอู้มีความสุข
คือเขาบ อกว่าความเป็นห่วงเป็นใยความรับผิดชอบความเข้าอกเข้าใจฝ่ายชายจริงเหรอตัวเองเป็นอย่างนี้เหรอเอาโทรศัพท์มาถามเรื่องเมียน้อยยังไงพี่พูดต่อสิ
ใช่ ฮะ
พูดต่อโทรศัพท์หรือไปเสียงก่อน
ก็เนี่ยเมียน้อยโทรมาแล้ว <laughs> เมียน้อยโทรมาคุยกับพี่ก้องขั้นตอนของการปรับตัวสู่การเป็นเมียน้อยเนี่ยคือที่เขาวิจัยเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ผู้หญิงแบบว่าเป็นกันเยอะที่เขาวิจัยมานะแต่เราก็อ่านตามที่เขาวิจัยมาการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในการตัดสินใจเป็นเมียน้อย
คุณท็อ ปโทรมาเรื่องเมียน้อยเลย
ทับไหน
จากรายการสดอยู่เรื่องเมียน้อยเธอเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
ทับดารณีนุชเหรอโอ้ยอันนั้นเป็นผัวน้อยหรือเมียน้อย
ท็อปดารณีนุช อันนั้นเขาเมียหลวงตลอดฮัลโหล
แล้วว่าไทยล่ะ
เขาบอกว่าไม่สวยจริงไม่ได้เป็นเมียหลวง
เหรอ
แต่กำลังคุยเรื่องเมียน้อยอยู่เขาบอกตอนนี้คนอยากเป็นเมียน้อยเยอะอ่ะฉันคุยต่อเธอนะแค่นั้นนะไอ้พูดเรื่องเมียน้อยต่อ
นะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในการตัดสินใจของเมียน้อยเนี่ยทำให้ผู้หญิงที่เป็นเมียน้อยต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับเอกลักษณ์แล้วก็วิถีการใช้ชีวิตใหม่โดยกลายเป็นการดำเนินชีวิตในช่วงแรกๆของการตัดสินใจเป็นเมียน้อยเช่นแรงกดดันจากที่การได้รับยอมรับจากบุคคลอื่น
อ๋อ
นะและส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชาย
พี่เขาบอกเอกลักษณ์ของเมียน้อยด้วยนะการทำลงเอกลักษณ์ของเมียน้อยค่ะคือสร้างความรู้สึกดีๆให้กับตัวเองสร้างความผิดเนี้ยไม่ได้เกิดขึ้นจากตนเองแต่เกิดขึ้นจากเวรกรรมชะตาลิขิตเหตุสุดวิสัยและความรับผิดชอบของความผิดของฝ่ายชายที่มายุ่งกับดิฉัน
ถูกต้องมายุ่งกับดิฉันเองดิฉันอยู่เฉยๆ
ดิฉันไม่ทำอะไรดิฉันนอนอย่างเดียว
ดิฉันแค่ปลดเสื้อเฉยๆ
เขาบอกเขาไปบอกเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยถูกกระทำทำไมชะตาชีวิตฉันต้องฉันเป็นเมียน้อยพี่พุ้ยค่ะ แล้วก็บอกงี้นะยังพบเมียน้อยบางส่วนพยายามสร้างความต่างให้กับตัวเองด้วยการเน้นย้ำภาพที่ไม่ได้เกาะผัวกินเพื่อที่ไปให้คนรอบข้างเห็นว่ามีข้อแตกต่างระหว่างเมียน้อยกับผัวเมียน้อยกับเมียหลวง
นะอีกท่าน
เพราะฉันไม่ได้เกาะผัว
ใช่การปรับตัวคือการปกปิดข้อมูลตนเองเพื่อควบคุมให้สังคมและสังคมรับรู้ถึงเทศกิจการได้แต่มีบางรายที่เลือกจะเปิดเผย
ไม่อายไง
เพื่อให้สังคมได้รับรู้และก็ต้องการเอาชนะเมียหลวง
อีพวกนี้มันคิดได้ยังไงไม่รู้อย่าว่าแต่ผู้หญิงเลยนะเดี๋ยวนี้กระเทยน้อยก็มี แอบคบกันเป็นเมียเป็นกระเทยน้อยอย่างเงี้ย
นั่งอยู่ข้างๆฉันเอง
ไม่ใช่หรือเป็นแต่เมียหลวง
<laughs> นะผู้วิจัยยังสะท้อนผลการศึกษาไว้ว่าแรงกดดันด้านครอบครัวเช่นครอบครัวแตกแยกไม่เกี่ยวมันไม่ได้เกี่ยวกับแรงกดดันกับทั้งครอบครัวหรอกมันเป็นที่ตัวมันสันดานของผู้หญิงคนนั้นเอง
ผู้ชายด้วยนะ
ใช
พี่ถ้าคนเดียวมันตีตบมือไม่ขึ้นหรอกมันต้องคู่กัน
่ ไม่แต่ผู้หญิงถ้ารู้เขาว่ามีผัวมีเมียแล้วเนี่ย ฉันเคยเป็นกับตัวเอง
พี่ก็เป็นเมียน้อยเหรอ
เคย
พี่นะ
ใช่
พี่เป็นเมียน้อย
ไม่รู้จะทำยังไงได้มันรักค่ะมันรักเข้าไปแล้วอ่ะ
พี่ไปแย่งเขาสิ
เขาแย่งจนสำเร็จนะ
โอ้โหตายแล้วนี่ค่ะนี่ค่ะชะตาไม่ได้ถูกกระชะตากระทำค่ะกระทำตัวเอง
คือเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ ไปวิเคราะห์ใครหรอกเขามาวิเคราะห์แต่ฉันเอง
เขาบอกงี้
ไม่จะพูดเล่น
ผู้ชายเนี่ยนะเขาบอกว่าอย่างนี้บอกว่าแรงกดดันทางด้านครอบครัวเช่นครอบครัวแตกแยกครอบครัวเข้มงวดเมียเข้มงวดเกินไปชีวิตสมรสนี่ล้มเหลวต้องการที่ลดความสบประมาทเช่นเอาคำชนะเนี่ยมาท้าคำท้าของเมียหลวงไม่ใช่คำชนะ
ใช่ แต่ว่าแต่เราเมียหลวงก็ต้องดูตัวเองด้วยนะว่าพัฒนาหรือว่าปรับปรุงเปลี่ยนแต่ผู้ชายมันก็เบื่อต่อให้ลดความหุ่นดีแก้ผ้าเดินแต่งชุดนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยนักศึกอะไรอย่างเงี้ย
คอสเพย์
เขาเบื่อ พอผู้ชายเบื่อเบื่อมันก็ทิ้งจริงๆต่อให้ สังคมเดี๋ยวนี้มันถึงเลิกกันเยอะไงพี่ก้องอยู่กัน20 ปี 30 ปีก็เลิกกันเพราะว่าไปเจออะไรที่มันสดใหม่
คือ พี่รู้ไหมมันต้องแบบเขาบอกให้พยายามปรับปรุงเช่นปรับเปลี่ยนกลิ่นปรับเปลี่ยนการแต่งตัวปรับเปลี่ย
ไม่มีทาง
นวิธีการไปน้ำตกบ้างดาดฟ้า
ไม่มีทาง ไม่มีทางมึงปรับยังไงต่อให้ปรับยังไงไปเจอ
ในครัว หมดเวลาแล้ว
สดใหม่อะพี่ก้อง
กินใหม่อะเนาะกินใหม่อะเนาะ
สดใหม่กินมันย่อง ดีกว่า
อ่ะพี่ก็หมดเวลาแล้ว
ฉันอยากจะคุยเรื่องนี้ไปถึง 3 โมงเย็นได้ไหม
ก็รู้แล้วกันมีน้อยก็คิดแบบนี้ค่ะเป็นงานวิจัยช่วงที่2ไปไหนครับพี่พศ
ช่วงที่สอง ไปมูเตลูเรื่องโชคลาภกับลุงเชยวัดมะกอก
และช่วง3มีข้างหน้านี่ค่ะพี่พศขา
นี่เชฟก็
เป็นเชฟก็คือ Chef's Table to Delivery by เชฟก็นะคะ
เชฟกอหรือก็
ก็หรือกอไก่กอไก่ อันนี้นะคะโอ้โหเรียกว่าครัวซองหรือไม่ก็เป็นเห็ดทรัฟเฟิลอร่อยมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะ
ใช่เมื่อกี้เราชิมอันนี้มาแล้ว
อ่ะ
ซุปเห็ดทรัฟเฟิล สดๆเดี๋ยวเบรกสามมาทานกัน
ค่ะ
นะครับช่วงนี้เบรกสักครู่เดี๋ยวเราทะเลาะกับพี่ก้องเรื่องเมียน้อยเมียหลวงต่อ
ค่ะ ก้องซดพชร์มู มาแล้วค่ะปรบมือ เราอยู่กับเจ้าของร้านนะคะ
เชฟกอ
จากร้าน Chef's Table to Delivery คือร้านนี้นะคะเขาจะ Delivery อย่างเดียวเป็น Chef's Table ใช่ไหมคะน้องกอ
ใช่ค่ะ
น้องกอจบจากที่ไหนมา
จบ Food Science Nutrition ที่ประเทศไทยค่ะ ที่
อ่า
มราชมงคลพระนครนะคะแล้วก็
โอ้
เชฟก็มีต่อปริญญาโทนะคะ เป็นงานบริหารธุรกิจที่มาเลเซียค่ะ
ตักก่อนพูดเลยเชฟกอนี่เอาอะไรมา present ให้เราดูบ้างคะ
ได้ค่ะร้อนๆเลย วันนี้ก็จะมีซุปเห็ดทรัฟเฟิลร้อนๆเลยนะคะแล้วก็ตัวเนยทรัฟเฟิลเป็นเนยสดทรัฟเฟิลแท้ค่ะ
ค่ะ นี่ตรวจโควิดยังตรวจยัง
ตรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคโอเค
ของฉันไม่มีเหรอชุดของฉันอ่ะ
นี่ไงอยู่นี่
มีค่ะ
ชุดนี้อยู่นี่ลืมไป
ตักให้คนชิมด้วยเนี่ย
ได้ค่ะ
ข้างหลังคือยอดนักชิมแห่งประเทศไทยไหมคะคุณน้ำค่ะและคุณแม็กกี้ค่ะ
ใช่
คุณน้ำคุณแม็กกี้แดกแล้วเหรอคุณโทษกินแล้วเหรอคะ อ่ะอันนี้คือซุปเห็ดทรัฟเฟิลใช่ไหม
อ่ะ
ใช่ค่ะ
คะ
ใช่เอ๊ะ
ทรัฟเฟิลหนาแน่นไหมคุณ
อืม
ดูได้เลยจากแบบตัว truffle flake ข้างในได้เลยค่ะสวยมากค่ะ
โอ้โหนี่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 
เดี๋ยวคุณเชฟกรเล่าก่อนว่าที่มาทำอย่างเงี้ยมีหน้าร้านไหม
เชฟไม่มีหน้าร้านนะคะจะส่งรถเย็นทั่วประเทศในกรุงเทพก็สามารถจะส่ง
ครับ
Delivery แบบร้อนได้นะคะ
อ๋อครับผม
โอ้ยรสมากเลย
อ่า
และคุณเชฟกอไม่ได้ขายแค่ทรัฟเฟิลขายอย่างอื่นไหมคะมีอะไรอีกคะ
มีครัวซองเนยสดแท้นะคะเป็นครัวซองแบบ homemade ค่ะ
เอาถ้วยมาถ้วย
แล้วก็เป็นเนยทรัฟเฟิลแท้ 100%ค่ะ
ค่ะ
อืม
นี่คือครัวซองอันที่กล้องถืออยู่เนี่ยค่ะคือแบบคลาสสิกค่ะอันนี้นะคะแบบคลาสสิกนะคะคลาสสิกเนี่ยคืออันเท่าไหร่นะชุด
ใช่
อันนี้ตัวที่พี่ก้องถือจะเป็นตัวพรีเมียมค่ะ
นี้ อ๋อตัวพรีเมียมตัวพรีเมียมตัวคลาสสิกจะเป็นของวงกลม
โอ้ยอร่อยมาก
อร่อยไหม
ซุปเห็ดอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือตัวพรีเมียมพรีเมียมนี่คือเนยจะเยอะ
เนยทรัฟเฟิล
เนยนะคะไม่ใช่มาการีน
หอมฉ่ำเลยค่ะ
เนย หอมหวานหอมอร่อยมันนะคะนี่
ใช่ค่ะ
ตัวใหญ่มากเลยเนี่ยอันนี้ขายเป็นชุดหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะปกติถ้าขายออนไลน์จะอยู่ที่
ชุด
250 บาทนะคะ เซ็ตใหญ่แบบนี้ค่ะ
เป็นแบบนี้
แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็แบบนี้ 250 บาทค่ะ
นี่คือนี้
ใช่ค่ะ แบบข้างหน้าเลยค่ะ
มีครัวซองให้เลือกสองแบบ
ในชุดจะมี
ใช่ค่ะ
อย่างนี้คือแบบอะไรเนี่ย
แบบพรีเมียมค่ะ ตัวนี้จะเนยเยอะกว่าหอมฉ่ำกว่าค่ะ
เฮ้ยหอมจริงว่ะ
ค่ะ
นี่แบบพรีเมียม
ยิ่งอุ่นยิ่งหอมค่ะ
แล้วแบบนี้ล่ะ
ส่วนตัวพระจันทร์เสี้ยวตัวนั้นจะเป็นตัวคลาสสิกค่ะ จะเนยน้อยกว่านิดนึงค่ะ ถ้าลูกค้าแบบ concern เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เชฟก็จะแนะนำเป็นตัวนู้น บางคนกลัวเลี่ยนกลิ่นเนยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วก็อันนี้เป็นขนมปังฝรั่งเศส
ตัวนี้จะเป็นขนมปังฝรั่งเศส homemade ค่ะ
ทำเองไหม
ใช่ค่ะ
นะ
อันนี้คืออะไรเนยทรัฟเฟิล
เนยทรัฟเฟิลค่ะ
ดูนะเนยทรัฟเฟิลเนี่ยเนยทรัฟเฟิลคุณเปิดดูนี่เนยทรัฟเฟิล
ใครชอบทานอาหารอย่างนี้อย่าลืมสั่งมาเลยนะตอนนี้เท่าไหร่นะ
เซตนี้ 250 บาทนะคะ ออนไลน์แต่ว่าโปรโมชั่นจะอยู่ที่
250
180 บาทเท่านั้นค่ะ
เลยรีบสั่งเลยแล้วอย่างนี้กล่องเป็นขนมปังฝ
กล่อง ใช่ค่ะอันนี้ 100 บาทค่ะ
รั่งเศสกับเนย
ได้ทั้งโคสได้ทั้งขนมปังฝรั่งเศสแล้วก็เนยทรัฟเฟิลค่ะ
100 บาท สั่งได้เลยนะครับทางเนี่ยขึ้นหน้าจอ
เอาขึ้นเบอร์บอกเบอร์บอก QR code โทรศัพท์เลย
เบอร์โทรนะคะ 083 นะคะ 4748147 ค่ะ หรือว่า 089 นะคะ 4555636 ค่ะ
เนยทรัฟเฟิลคุณนี่ดีมากเลย
เนยทรัฟเฟิลตัวนี้เชฟทำเนยเองนะคะ ไม่ใช่เนยสำเร็จรูปนะคะ
โอ้โห คุณมันเลิศมาก
<laughs> ตีเนยขึ้นเป็นเนยแท้ 100% ค่ะ
พี่พลลองกินเนยทรัฟเฟิลสิรสจริงๆ
ใช่เขาจะละลายเขาจะฉ่ำมากค่ะ ตัวเนี้ย
นี่
อร่อย
มีการปรุงนิดนึงนะคะ
มัน rich มาก
ใช้เกลือชมพูในการปรุงค่ะ
อ่ะ คุณน้ำลาย วิเคราะห์
ขอลองชิมหน่อยนะ
หยิบไมค์
นี่เนยสดไม่เลี่ยนเลยเวลาทานกับครัวซองดีมาก
ขอบคุณค่ะ
ในเนี้ยครับเชฟรู้สึกมันคืออะไรผสมอะไรกันบ้างในเนยสดนี้
ค่ะ จะมีเนยสดแท้นะคะ แล้วก็ตัวทรัฟเฟิลที่เป็น truffle slice นะคะ เชฟเอาทรัฟเฟิลเข้ามาเป็นหัวเลยนะคะ import เข้ามาแล้วก็เอามาทำ slice ทำเป็นตัว purée เป็นสูตร homemade ของที่ร้านอีกทีหนึ่งค่ะ
อ่ะ
อ่า
อันกล่องอะไร
อันนี้เหรอคะ ถ้ากระปุกแบบถ้าหน้าบูธเลยนะคะ จะอยู่ที่ 80 บาท แต่ถ้าเกิดออนไลน์จะอยู่ที่ 99 บาทค่ะ
โทรตอนนี้เบอร์อะไร
เบอร์ 0834748147 80 บาทเท่านั้นค่ะ
หรือ QR code ได้
ได้ค่ะ
คุณแม็กกี้
บอกเลยฮะว่า รู้เลยว่าไม่ใช่ใช้ทรัฟเฟิลแบบกลิ่นสังเคราะห์
ใช่ค่ะ
เพราะกลิ่นมันนวลมันเนียนมากถ้าว่าเป็นกลิ่นสังเคราะห์มันจะแบบแรงและฉุน
ใช่ค่ะ strong มันจะแรงจะฉุน
อร่อยมากครับผมเป็น FC ร้านนี้เลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้
นะ
ไอ้พี่มาพูดต่อ
พูดต่อว่ามีเขามีนี่นะมีแบบออกบูธอะไรเงี้ยคนจะเข้าแถวยาวเลย
ใช่ค่ะ ปกติ
เข้าแถวยาวซื้อกันยาวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อร่อยจริงๆเมื่อกี้ลองทานเนยไปแล้ว
ปกติเชฟจะออกบูธนะคะ จะไม่มีหน้าร้านค่ะ จะออกบูธแค่เดือนละ 1-2 ครั้งนะคะ อย่างเดือนสิงหานะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 สิงหานี้นะคะ ก็จะไปร่วมงานกับลิ้นติดโปรแฟร์นะคะ ที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ
อูร้านนี้ก็ดีมากเลยนะงานนี้ก็ดีมากเลยนะ
โอ้ย งาน นี้คนเยอะมากทุกที่เลยเขาคัดแต่อาหารที่ดีมาอาหารไม่ดีเขาไม่คัด
<laughs> อันนี้ดีจริงๆค่ะ
เพราะเขาไม่ไป
อ่ะ
โปรโมชั่นนะคะ ถ้าไปที่หน้าบูธนะคะ จะได้ราคาโปรโมชั่นทุกชิ้นเลยค่ะ อย่างเซตใหญ่อย่างนี้นะคะ จาก 250 จะเหลือแค่ 180 ค่ะ
ทำไมเหรอ
ใช่ค่ะ ทำแล้วก็เซตเล็กนะคะ จาก 99 บาทก็จะเหลือ 80 บาทค่ะ
อ้ายทำไมเหรอ
อย่าลืมไปที่หน้าบูธกันนะคะ จะได้ราคาพิเศษกันทุกคนเลยค่ะ
พี่เพิร์ดขาอร่อยไหม นี่แต่บอกกันนะครัวซองแบบที่เป็นแบบพรีเมียมนะ มันหอมคือมันอยู่ในคอหอมในคอเลยมันเหมือนกับแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แตกในคออารมณ์ความแตกในคอ
อร่อยแล้วทำไงอร่อยแล้วไงอะไร
อร่อยต้องกราบ
ไม่ใช่ต้องร้องยังไงเมื่อกี้ร้องยังไง
มันเหมือนกับ
นี่อยู่ใกล้เอาแทงไงพี่ที
โอ้
คือความหอมกับความมันของเนยมันแตกในคอเราเลยอ่ะ
เชฟไม่กล้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้รู้สึกอย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ
อร่อยจริง
ขอบคุณค่ะ
อะไรจริงเอาบอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
ๆอ่ะ
เบอร์นะคะ 083 ค่ะ 4748147 นะคะ จะได้ราคาโปรโมชั่นเหมือนกับหน้าบูธเลยค่ะ อย่าลืมรีบโทรมานะคะ
แล้วมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรายการก้องซดพชร์มูนะซุปล้วน80 บาท
80 บาทค่ะ
เซ็ตเล็กพร้อมทานไหนเซ็ตเล็กพร้อมทานอันนั้น
ใช่ค่ะ จะเป็นแบบข้างหน้าเลยค่ะพี่โพสจะเป็นเซตเล็กแบบนี้กับขนมครัวซองแบบครึ่งเสี้ยว
80 บาทเซ็ตใหญ่พรีเมียม180คืนนี้แล้วก็เซ็ตใหญ่สุดคุ้ม180โทรมาที่
ใช่ค่ะ
0834781147
โอ้ยซุปกินแล้ว พี่ว่าซุปกินแล้วคล่องคอมากเลย
0834748147 นะครับ ขึ้นหน้าคอเฮ้ยขึ้นหน้าจอโน่น <laughs> ขึ้นหน้าคอ
ซุปกินแล้วโคตรซุปกินแล้วแบบชื่นใจมากอ่ะบอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
อ่ะ อย่าลืมมาลอง ทาน
เบอร์ค่ะ 083 นะคะ 4748147 ค่ะ 089 ค่ะ 4555636 นะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่เพจร้านนะคะ Facebook นะคะ ก็จะชื่อว่า Chef's Table to Deliver by Chef GOR นะคะ ส่งทั่วประเทศค่ะ
รับรองว่าของดี
ทานอาหารไทยกันมาเยอะแล้วลองเปลี่ยนรสชาติมาทานอาหารแบบ สากลเหรอ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ต้องบอกนิดนึงว่าเชฟทำจากครีมสดแท้นะคะ ปรุงเกลือชมพูค่ะ ใช้น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็ใช้ Black Truffle แท้ค่ะลูกค้า ดังนั้นนะคะ เชฟจบทั้งโภชนาการมา เชฟจะเลือกสรรแบบสิ่งที่ดีๆให้ลูกค้าจริงๆค่ะ
ตากล้องมองกันใหญ่เลยไม่ได้กินหรอกเพราะเดี๋ยวจะเข้าไปต่อยรายการในการส่งมาไม่ทันมาเลยหมดทุกที
เพราะฉะนั้น
มาไม่เคยทัน
อาหารของเชฟกอที่พาในวันนี้อร่อยจนต้องกราบนะครับ
กราบ
ขอบคุณค่
วันนี้
บอกเบอร์สุดท้ายบอกเบอร์สุดท้ายจะลาแล้วเร็ว
ะ 083 ค่ะ 748147 นะคะ จะได้โปรโมชั่นเหมือนกับหน้าบูธเลยค่ะลูกค้า
ฮะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้งหมด 5 คนก็ต้องขอลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ